ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับเกม Conan Exiles นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราก็กดที่ ESC นะครับ เราสามารถตั้งค่าภายในเกมได้ด้วยนะครับ โดยการกดที่ Setting นะครับ แล้วไปที่ Server Setting นี่นะครับ แล้วก็มาที่ Make Me Admin นะครับ เพื่อเปิดทำการนะครับ เมื่อเราทำการนะครับเปิดแอดมินแล้วนะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่านะครับในหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะตั้งค่านะครับ ปรับแต่งตรงไหนนะครับ ปรับได้ทุกอย่างเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ EXP ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EXP ของตัวละครนะครับ EXP การคราฟของหรือว่าการฆ่านะครับ เราก็ปรับสุดไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานั่นเองเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับได้ทำการลง mod level ไว้นะครับ ถ้าจะเล่นแบบเดิมๆนะครับ ผมว่าน่าจะกินเวลายาวนานแน่นอน ก็เลยต้องปรับนะครับ ปรับสุดให้หมดไปเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของผมนะครับ แล้วก็ อันดับที่ 2 ก็จะเป็นการตั้งค่าของวันเวลานะครับ ใครจะปรับก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นแบบเดิมๆก็ได้นะครับ ก็เป็นการท้าทายไปอีกแบบนะครับ เพราะว่ากลางคืนก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ กว่าจะสว่าง ก็แล้วแต่ใครจะปรับนะครับ ก็คร่าวๆที่ผมจะปรับก็จะเป็นนะครับ daytime speed นะครับ กับ nighttime speed ก็ ตอนกลางวันจะให้มันยาวนานนิดนึง ผมก็จะลดระยะเวลานะครับ ลงนิดนึง ลดความเร็วลงนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ผมก็จะเพิ่มระยะเวลานะครับ เพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตอนคืนนะครับ ผ่านไปไวขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นหน้า Survivor นะครับ หน้านี้ก็จะเกี่ยวกับค่า stat นะครับของตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้นะครับ mana นะครับ ก็มีหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหิวอาหารนะครับ การหิวอาหาร การหิวน้ำนะครับ มีหมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะปรับก็ได้หรือเอาอาจจะเดิมๆเลยก็ได้นะครับ หรือใครจะมาลดแค่การใช้ stamina ก็ได้นะครับ ผมก็ปรับลดลงมานะ เพราะว่า มาของผมมันเป็น mod นะ เพราะว่าอาวุธของ mod แต่ละชิ้นคือกิน stamina มาก ผมก็เลยต้อง มาปรับลดตรงนี้นั่นเอง หน้า Survivor หน้าต่อไปนะครับก็เป็นหน้า Combat นะครับ หน้า Combat ก็จะเป็นการตั้งค่าของการโจมตีทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของตัวละครของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นการโจมตีของ NPC ตาม map ทั่วไปนะฮะ สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าใครปรับระดับความยากตั้งแต่ก่อนสร้าง world มาแล้วนะครับ ก็ แนะนำว่าไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาปรับเพิ่ม Damage ของ player ของตัวละครของเราก็ได้นะครับเผื่อเราสู้ monster ระดับบอสไม่ไหวนะฮะมาปรับตรงนี้ได้ นอกนั้นก็ไม่ต้องปรับอะไรละ และอีกอย่างนะที่ผมจะแนะนำนะครับให้ปรับตรงนี้นะครับ เป็นนะครับเป็น friend นะฮะที่เราจะ ตีกันนะฮะตีกันในกิลด์หรือว่าตีกันในทีมนะฮะ ปรับลงมาสุดเลยนะครับเพราะว่า ผมเคยเล่นเป็น default นะแล้วไปตี NPC ตัวเองตาย <laughs> ผมก็เลยต้องมาปรับลดตรงนี้นะฮะมันจะ ไม่โดน damage NPC นั่นเอง ในหน้าต่อไปนะครับในหน้า Harvest นะครับหน้าการเก็บเกี่ยวนั่นเอง หน้านี้ก็สำคัญนะครับก็หัวข้อแรกก็จะเป็นเหมือนกับการ เน่าเปื่อยของทรัพยากรนะครับแล้วก็หัวข้อที่2นี่นะครับจำเป็นสำหรับ mod มากเลยนะครับถ้าใครลง mod นะฮะบอกเลยว่าฟาร์มของกันได้ <laughs> เราก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับว่าเราจะฟาร์มของ จำนวนเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ผมก็ปรับไปเป็นคูณ5นะครับก็ใส่จำนวนไปเลยคูณ5 5.0 ก็เท่านี้ก็โอเคละ ตัวนี้ก็เป็นการ respawn ของทรัพยากรต่างๆนะเราก็เป็น default ไปนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นหน้า crafting นะฮะ หน้า crafting ก็จะเป็นการเกี่ยวกับ เวลาในการ craft นั่นเอง ก็แล้วแต่นะครับใครจะมาปรับตรงนี้นะครับถ้าไม่อยากจะเสียเวลานะครับ ปรับลดระยะเวลาลงมานะครับแล้วแต่ใครจะปรับส่วนไหนนะฮะหัวข้อแรกก็จะเป็นการ crafting time นะฮะเวลา craft ทั่วไปนั่นเอง ก็ผมก็ปรับลดลงมาเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็หัวข้อที่2นะครับหัวข้อที่2นี่จะเป็นเกี่ยวกับการ tame นะครับ NPC นะครับผมก็ได้ปรับลดลงมาเหลือ 0.05 นะเพราะว่าโคตรนานนะครับในการ tame NPC แต่ละคนนะเพราะว่าผม NPC ของผมเป็นตัว mod นะครับ ก็เลยปรับลดลงมานะฮะเกือบสุดเลย แล้วก็อันที่3นะครับก็จะเป็นการนะครับ ใช้ทรัพยากรนะฮะในการเผานะฮะอย่างเช่นเราเผาแร่นะฮะใช้ไม้เผาแร่เราก็จะใช้ไม้ ได้นานขึ้นฮะใช้เชื้อเพลิงได้นานขึ้นในการเผาแร่นั่นเอง แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการใช้ทรัพยากรในการ craft ของนะฮะผมก็จะปรับลดลงมาครึ่งหนึ่งนะเพราะว่าของ mod มาใช้ของ craft เยอะมากนั่นเองต่อไปนะครับก็เป็นหน้า Abandoned Mine นะฮะอันนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะฮะเอาเป็นเดิมๆไปก็ได้นะครับ หน้าแชทก็ไม่ได้ใช้นะครับ หน้านี้ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะครับเดิมๆของมันเลยก็ได้นะฮะ มาหน้านี้เลยก็ได้นะครับ Pet and Hungry นะฮะ หน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง จำเป็นมากเลยอันนี้ในการเพาะเลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยจะเป็นการ ใช้เวลานะฮะ ในการ tame สัตว์นั่นเอง ก็ปรับลดระยะเวลาในการ tame นะ ผมก็ปรับเหลือ 0.100 นั่นเอง แล้วก็ อันดับที่2ก็จะเป็นถาดอาหารนะครับ เราจะวางถาดอาหารให้สัตว์ได้กว้างขึ้นนะฮะ เราก็ปรับเพิ่มไปเลย โอเค ด้านล่างนี่ไม่ต้องปรับก็ได้นะ เพราะว่าสัตว์ปกติมันเกิดเยอะอยู่ละ ไม่ต้องปรับเพิ่มอะไรก็ได้ อันล่างก็ไม่มีอะไรละ ก็คร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ใครจะปรับอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็ลองดูก็ได้นะครับ ไม่เสียหายอะไร หน้า Survivor ตรงนี้นะครับ ผมเกือบลืมไปแล้ว หน้า Survivor ตรงนี้นะครับ ไอ้ที่ว่าตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการที่ว่าถ้าเราตายนะครับ ของจะ drop นะครับ เราไม่ต้องติ๊กนะครับ ถ้าเราติ๊กอย่างนี้ คือถ้าเราตายปุ๊บของ drop หมดตัวเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กก็คือของจะไม่ drop นะครับ เวลาเราตาย โอเค คร่าวๆนะฮะ มาคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ นี่นะครับ ผมก็ปรับคูณ5นะครับ สมมติว่าผมจะเก็บไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้ก็จะขึ้นมา 5 ชิ้นนะครับ เก็บหิน 5 ชิ้นนะครับ คูณ 5 นั่นเอง โอเค ก็ง่ายๆเลยนะครับ การคูณ EXP Server ก็ คูณ 10 เลยนะครับ ของผมก็ ตอนนี้เลเวลตันไปละก็สบายใจนิดนึง เพราะว่า monster มันโหดนั่นเอง ก็ถ้าใครอยากจะท้าทายหรือว่าอยากจะใช้เวลานะครับในการ ซึมซับนะครับของตัวเกมดั้งเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องปรับอะไรก็ได้นะครับ รับรองว่าดูดวิญญาณแน่นอนครับ ใช้เวลานานมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ